แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมไปแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะครับ วันนี้มาเจอกับค่าพลังทีม 3,036 เลยนะ ค่าพลังทีมอย่างสูงของเราก็รูปแบบแผนเดิมนะ 4-2-3-1 long ball counter ของโค้ชโชเซ่มูรินโญ่นะ เหมือนเดิมนะครับ นักเตะฟิตหมดก็ไปดูคู่แข่ง 4-1-3-2 นะครับ ก็จะเป็นหน้าเป้าเลวานดอฟสกี้ยืนคู่กับฟานบัตเอ้ยรูทฟานนิตลอย ปีกซ้ายซอนฮึมิน ปีกขวาเอ็มบัปเป้ตันร้อยทั้งคู่เลยนะ กองกลางกอเลสกากลางรับคาเซมิโร่แบ็กซ้ายอัลฟอนโซเดวี่แบ็กขวาชูกุนเด้ เซนเตอร์แบ็กคู่เป็นมัตไทเดลิกยืนคู่กับมาควินยอและผู้รักษาประตูอีเก้กาซียานะฮะสำรองก็ เยอะพอสมควร เฮ้ยมีฟาบินโญ่ด้วยนะ แล้วก็มี อะไรนะแบร์นาโดซิลวานะ ค่าพลัง สูงทั้งคู่นะ ฟาบินโญ่นี่ผมเสียดายมากเลยไม่ได้แลกไว้แบบเซ็งจัด นี่ของเขานะครับมาโค้ชเจอร์เก้นคล็อปของเราโชเซ่มูรินโญ่ long ball counter นะ วัดกันไปเลย โอเคครับ ของคู่แข่งได้เคลียร์ก่อนนะครับฟานิตลอย ก็ ยึดตัวจริงนะ ค่าพลัง100กว่าเลยนะ ตัน100กว่าเลยฟานิตลอยชัวไปนี่แทงนี่ครับ มาที่ฮิกุชิ เจอเดวี่นะ มีความเร็ว ชัวไปนี่แทงมาลูกนี้ฮิกุชิลองค้อนมาลูกนี้ของโอซิเมนก็ยังเบาไปนะ ได้โอกาสเข้าทำก่อนครับ Wanted แต่ว่า ยังเบาไปลูกแรกนะคาซิยาเอ้ยเอ้าคาซิยามัน ทำไมมันเตะแบบนั้นนะมันมี low punt เอ้ยใช่ไหม low punt แบบเตะ โอเค มาดูเกมครับกอเลสกาลองค้อนมาลูกนี้ได้โคของลีเจม เคลียร์ออกมาก่อนชัวมินี่แทงต่อที่ฮิกุชิ ฟาครับโอ้โหแต่ว่าล้มไปก่อนนะครับแล้วโอ้โหจ่ายบอลอันตรายมากเลยคาเซ กันไว้นะครับนี่ดักไว้แล้วคาเซมิโร่บอก นี่ชัวมินี่แทงมาฮิกุชิโดมาทาเดลิกควบมาแล้วโอชิเมนปาดหน้าไม่ได้นะกุนเด้มีความเร็ว ลีเจมเอาบอลลงได้นะครับกดดันต่อเนื่องนะแล้วจ่ายติดโอ้เอ้ายังได้ลูกทุ่มนะ Wanted Channel ยัง กดดันต่อเนื่องนะไปเรื่อยๆลีเจมวนมาหนึ่งรอบแทงมาลูกนี้ที่โอซิเมนฝากคาเซแล้วยกโอ้โหติด เซ็งเลยนะครับ ยังไงครับลูกนี้บาโตนี่ประกบตัวไกลก่อนแล้ว พักอกกับบอลลงนะบาโตนี่ เอ้ยโอ้โหพลาดครั้งใหญ่บาโตนี่แล้วเขาแทงมาลูกนี้เดลิกเบียดหน่อย เข้าซองดอนารุม่านะเขาฝืนจ่ายไปหน่อย ฮิกุชิ ฝากที่เลโอเนลเมสซี่ ถ่ายออกมาที่กิมาโด พอติดครับเมสซี่ฝากคาเซแทงมาที่ชัวเมนี่แล้วปาดมาลูกนี้ฮิกุชิถึงแล้วครับ บอลมาขึ้นฝั่งกาบขวาครับเป็นส่วนใหญ่เลยนะ แล้วลูกนี้เหรอจะไปไหนฟันนิตลอยใจเย็นลูกพี่ เราดักไว้ก่อนนะ เขาแทงออกข้างนอกอีกแล้ว ยกมาลูกนี้ก็ยังไม่แม่นเท่าไหร่คาเซมิโร่เกี่ยวบอลออกได้แล้วยิงอย่างนี้ก็เบาไป เมสซี่ ปาดมาที่คอติดฝากเข้าตัวในครับโอชิเมนโอ้โหมาควินย้อนเอาแล้วเป็นลูกสวน เมสซี่แล้วแทงลูกนี้ครับโอชิเมนวิ่งแซงครับวิกเตอร์โอซิเมน เรียบร้อย 1-0โหอย่างคมอ่ะ แล้ววิ่งแซงนะเป็นจังหวะแบบได้ออกตัวก่อนนะกองหลังเขา เพียพัมไปนะ ไว้ใจเขาดักไม่ดีนะ ยังไงครับบาสโตนี่ ขอติดฝากที่เมสซี่กดดันต่อเนื่องนะเรา ไม่หยุดยั้งเกมลุกแล้วชัวเมนี่แทงมาสวยๆเลย ฮิกุชิแล้วลองหยอดมาลูกนี้ของโอซิเมนโอ้โหติดเซฟ นิดเดียวนิดเดียว โอ้ยลากจี้มาเลยนะ สวยงามเลย ลีเจมฮะอยู่ที่บอล ลีเจมเล่นสั้น มาที่เมสซี่คืนลีเจม คืนที่เมสซี่เมสซี่วนหนึ่งทีวนวนกระชากมากระชากมาแล้วจะยิงโอ้โหไม่ได้เหลี่ยม เสียดายนะ เราจะไปไหนอะฟานิตลอย เดลิก คาเซ กิมาโดฝากออกมาที่ลีเจมแล้วแทงมาสวยๆให้ฮิกุชิโอ้โหมีจังหวะได้คอร์สเอาปาดมาครับจั่วไม่นี่ลองซัดเอง ก็เรียบร้อยครับโอ้โหไม่เข้านะ การยิงแบบนี้มันน่าจะมีโอกาสเข้าเยอะนะแต่ว่า <laughs> ตัวเกมมันมีปุ่ม match up มาบล็อกลูกยิงนะครับทุกคนโอเค เล่นเตะมุมนะครับเล่นสั้นเหมือนเดิมตามสไตล์ของเรานะครับเมสซี่คืนมาที่ลีเจมแล้วฝากมาที่เลโอเนลเมสซี่เมสซี่ลองโค้งโค้งลูกนี้ <laughs> เฉียวเสาออกไปนะครับ เกมภาคนี้รู้สึกว่าปั่นโค้งๆจะโดน nerf ไปค่อนข้างเยอะเลยนะ ปั่นยากแล้วก็ ปั่น นอกกรอบไม่ค่อยได้ด้วย บอลมันเบาทุกคนถ้าเป็นตอนเป็นเปสอ่ะโหปั่นนอกกรอบแบบสวยๆหลายลูกโคตรมันอ่ะปั่นมันๆเลยโอเค เปลี่ยน5ตัวเลยนะของเราเนาะอเดยมี่ก็มาแล้วนะ จัดไป หน้าเป้า super sub นะครับของเรานั่นเอง เจ้าหนูอเดยมี่ ครึ่งหลังเราเป็นฝ่ายได้เคลียร์ลูกเริ่มเตะนะครับ โอเค มาที่เพลิซิตลองแทงไม่ผ่านนะครับ จะเป็นเกมบุกของคู่แข่งนะครับ ได้เซตบอล แล้วโอ้โห แล้วเขาสาดยาวมาเลยอ่ะ คิดอะไรอยู่เนี่ย <laughs> คาเซฝากที่กอเลสกาแทงลูกนี้อาเดเยมี่มีความเร็วครับ แทงต่อ โอ้ยังติดอัลฟโซเดวี่ แล้วเขาบอมมาลูกนี้ไม่ผ่าน นี่โคดาโด ได้บอลลองแทงมาเลยครับ โอ้โห เดเยมี่ หาช่องโคตรดี แล้วยังไงครับ ลองโยกขึ้นมาลูก โอ้โห กาซิยัส เกือบไปเมื่อ แต่ทำทางโคตรดีอะ อเดเยมี่เมื่อสักครู่นะ ลีเจม ฝากที่โคดาโด วันทูครับให้แล้วไป ลีเจมแทงมาลูกนี้ถึงหรือเปล่า อ้าวทันครับ โคดาโด จานโคดาโดปาดมาลูกนี้ กอเลตกาพีคเอาเหลี่ยมบัง โอ้โห โดนกระแทกไม่ฟาวครับ แล้วเป็นเกมสวนกลับของคู่แข่ง เลออนกอเลกาจ่ายมา ฟานิตลอย เลวานจะไปไหน ใจเย็นๆสิ เอ้า แล้วเราก็ไปตกใจซะแล้ว แล้วลูกนี้ เลวานโดเดลิกกระแทกไปล้มกิ้งไปเลยนะครับ <laughs> ตัวใหญ่ครับ หนากว่า ให้เราไปครับ พิลิสิต ฝากมา พิลิสิต ฝากเข้ากลาง โอ้โห เหลี่ยมไม่ดีนะ มาควินยอสยืนตำแหน่งดีมากเลย เอ็มบัปเป้ได้บอล ยังไง ยังไงคอสมา เข้าซองดอนนารุม่าสบายๆนะบอก ดอนนารุม่าบอกรับสบาย โคดาโด มาที่กอเลกาออกมาที่ลีเจม วันทูให้เราไปครับ เอ้า มีช่องนะครับ ลีเจมเห็นตัวทำทางนะ ปาดเข้ามาหน่อย กอเลสกา นิดเดียว เอ้า ยังติด โคดาโด โคดาโด โอ้โห ช้า กุนเด้วิ่งมาโคตรเร็วเลย ยังไงครับ ลูกนี้ ซอนฮึงมิน ซอนฮึงมิน ไม่มีเหลี่ยมจ่ายนะ ไม่มีเหลี่ยมจ่าย เดลิทบีบเข้าด้านแคบ นี่ แล้วก็เอาตัวกระแทกเข้าไป อย่าเข้าพวดนะทุกคน เวลาเกมรับเนี่ย ยืนตำแหน่งดีๆ <sighs> ซอนฮึงมิน ซอนว่ายังไง โอ้โห โอเค ไป ลุยกันต่อนะครับ ซอนอยู่ที่มุมธงนะครับ ซอนฮึงมิน ยกขึ้นมาลูกนี้ได้โขกของคาเซมิโร่นะครับ เคลียร์ออกไปได้แล้วยิงซ้ำก็ยังเบาไป ดอนนารุม่าก็งานยังไม่ชุกเท่าไหร่นะครับ <laughs> นี่ เอ้า โคดาโดจังหวะเดียวเกือบสวย ยังไงครับ มาอีกแล้ว ซอนฮึงมินโดนประกบ2 ไม่ผ่าน เอ้า แต่ว่าลูกนี้ <laughs> เหลี่ยมบอลเราดีกว่านะครับ เมื่อสักครู่จ่ายได้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วกรีซมันแทงมาที่อีวานพิริสิตนะฮะ พิริสิตมีพื้นที่ด้วย โอ้โห เลือกได้เลยครับ พิริสิตปาดเข้าแล้วปั้นโค้งเรียบร้อยเลียดเข้าประตูไป 2-0 พื้นที่โคตรเยอะ โคตรกว้าง มีเวลาคิดเลยนะ เนี่ยถ้าผมปาดให้อเดเยมี่อ่ะผมก็ไม่ชัวร์นะว่ามันจะโดนผู้รักษาประตูวิ่งออกมาตัดหรือเปล่า ฮ่าฮ่า 2-0 นะครับ พูนสวัสดิ์ <laughs> 4-1-4-1 นะของเราแบบว่าถ้าเผื่อดูด้วยตาเปล่ามันเป็นแผนที่เกมเซตไว้ให้นะทุกคน ไม่ใช่แผนทีมอะไรเลยเป็นแผนที่ตัวเกมเขามีมาให้เลยนะครับ แผนนี้ลองเอาไปใช้ได้ แล้วยังไงครับ เอ้าเขาใช้สูตรลูกเขียวไม่ผ่านเดลิกเล่นดีจัดนัดนี้นะ อยู่ถูกที่ถูกเวลาตลอดเกือบผ่านนะ ถ้าแทงทะลุได้เนี่ยอเดเยมี่ได้หลุดวิ่งยาวๆเลยกรีซมัน แทงมาที่อีวานพิลิซิตโห กองหลังวิ่งเข้าประกบอย่างไวอ่ะคายวอลเกอร์นะครับ เอ้าแล้วติดพิลิซิตมาที่อเดเยมี่ฝากตัวไกลมาแล้ว โอ้โหซอนฮึงมิน ลงมาจากไหนเนี่ย ช่วยเกมรับไว้ได้นะ กอเลสกา ได้กดดันอีกรอบครับอเดเยมี่ยังไง โอ้โห ไม่ผ่านมาควินยอสนะครับ ได้อีกสักลูกไหม ไม่ทันแล้ว ยังไงครับ ซาร่ามาที่แบร์นาโดจะไปไหน <laughs> กรรมการเป่านกหวีดจบเวลาครับ ก็จบไปด้วยสกอร์2-0นะครับ Wanted เอาชนะไปได้นะครับ <laughs> เล่นไปเรื่อยๆ ค่อยๆเล่น ค่อยๆจ่าย ของเราภาพมุมมอง ในเกมอาจจะเป็นแบบ duel นะครับ เป็นขวาสุดนะ เลือกอันขวาสุด นี่ 4 นัด 10 แต้มนะครับ ชนะ 3 เสมอ 1 นะ ก็พอได้ พอใช้ได้ พอใช้ได้ 2-0 นะครับ เดี๋ยวไปดูการยืนตำแหน่งของคู่แข่งนะครับ โอ้โห อดีตดิวิชั่น 1 เก่าเลยนะ ของคู่แข่ง แต่ทีมเขาอ่ะ แบบนักเตะแบบ ตัวโหดๆ แต่ละตำแหน่งทั้งนั้น เนี่ย มีแต่ตัวโหดทั้งนั้นเลยนะครับ 4-4-2 นะ เอาแบบว่าที่เราเห็นในด้วยตาเปล่านะ ไม่เอา 4-1-3-2 แบบในตัวเกมนะ ผมว่ามันเรียกแล้วมันแบบจะเข้าใจผิดไปอีกแผนหนึ่งนะ <laughs> โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปครับ สวัสดีครับ